วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ กับตัว Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 2022 เลขไมล์เพียง 27,000 โลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 7,500 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ ราคารถคันนี้อยู่ที่ 419,000 ใครสนใจคันนี้ติดตามคลิปนี้ให้จบรีวิวให้แบบละเอียดเลยพี่ๆค่ะ สนใจคันนี้ไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูพารถเข้าใหม่มาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 27,000 โลเท่านั้นนะคะ กับ Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport นะคะ คันนี้ได้รถปี 22 เลขไมล์27,000นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ เป็นอีโคคาร์นะคะ ราคาประหยัดแถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ จัดได้จัดเลยคันนี้สีดำโคตรเท่นะพี่ๆบอกก่อนเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้งาน ติดตามคลิปนี้ให้จบเลยท้ายคลิปมีโปรโมชั่นดีๆ มาให้พี่ๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังนะคะอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ หรือนะคะมาทดลองขับนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะพี่ๆท่านไหนเนี่ยไม่สะดวกเดินทางมาดูรถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อไปได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวรถกันเลยละกันนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นไฟหน้า Full LED แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆนะ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะคะป้ายทะเบียนตามนี้กระจังหน้าเป็นสีดำเข้ากับตัวรถได้สวยงามมากๆเลยโลโก้ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะไม่มีริ้วรอยเลยนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้เล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ ไว้วางใจได้เลยโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะคันนี้ได้ยาง Bridgestone ปีใหม่ ๆ เลยนะคะ ได้ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมอลลอยปัดเงา two-tone แบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆกระจกนะคะ เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็กระจกทั้งคันเนี่ยเป็นของเดิม Toyota นะคะ มาจากศูนย์แน่นอนนะคะ ไว้วางใจได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้ภายในเนี่ยจะได้ในส่วนของเบาะนะคะ นี่ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยพี่ๆค่ะแล้วก็เรามาดูนะคะ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่าพี่ๆซื้อรถที่เพชรยนต์ไปนะคะ พี่ๆได้รถคุณภาพดีแน่นอนนะซื้อรถยนต์ทั้งทีและยิ่งเป็นรถยนต์มือสองนะคะ ได้ทั้งความสบายใจนะ ยังไม่พอนะคะ ยังได้เอาละค่ะเมื่อกี้ขอโทษทีนะพอดีมีสายเข้ามาจากลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยละกันนะคะคันนี้นี่ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ พี่ๆเป็นหุ้มหนัง3ก้านนะ พี่ๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เลขไมล์ของคันนี้กันนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 7,931 กิโลนะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง นะคะให้พี่ๆได้รับชมนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะคะตรงหน้าจอตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอ Android นะคะสามารถเชื่อมต่อมือถือได้บลูทูธได้นะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดให้ดูเลยนะเชื่อมต่อมือถือบลูทูธ USB ได้หมดเลยนะคะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะพี่ๆมันจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เราแบบนี้นะคะแล้วก็ความปลอดภัยนะคะมีให้ครบครันอยู่แล้วแอร์แบ็กมีให้7ใบด้วยกันแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะพี่ๆค่ะกว้างขวางนั่งสบายคอนโซลต่างๆก็สะอาดตาสะอาดใจพร้อมใช้งานเลยคันนี้ผ่อน 7,500 นะพี่ๆนะฟรีดาวน์ได้นะคะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะคะการันตีให้นะคะขอแค่พี่ๆเนี่ยไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะสามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะอ่ะเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะห้องโดยสารด้านหลังนะคะก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้เลยนะ สามารถพับเบาะได้แบบนี้เลยก็คือกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะหรือจุของได้เยอะสุดๆเลยนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะพี่มีให้แบบนี้นะคะโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะมีกล้องถอยให้แล้วเซ็นเซอร์มีให้แล้วครบครันนะคะด้านท้ายนะมาดูโครงสร้างตัวรถกันต่อเลยนะคะด้านท้ายโครงสร้างตัวรถหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขแต่อย่างใดเลยนะคะเชื่อได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนมาแน่นอนนะไฟท้ายเดิมโรงงานของไทยโคโยโตะแท้ค่ะพี่จากโตโยต้าแน่นอนนะคะสามารถเก็บของได้เยอะพับเบาะได้แล้วก็เอาตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยสามารถเอาออกได้นะพี่ๆแล้วก็ใส่ของไปได้เลย นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านล่างกันนะคะด้านล่างเนี่ยเขาจะมีอะไรให้บ้างนะคะมันจะเป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะถ้าเป็นยาริสตัวปีใหม่ๆนะคะจะไม่ได้ในส่วนของยางอะไหล่แล้วนะพี่ๆจะได้ในส่วนของนะคะเป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินให้เรียบร้อยเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะเราไปต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมหน้าห้องเครื่องกันค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะพาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยดูรถมือสองดูยังไงนะพี่ๆดูได้เลยนะคะหัวน็อตเนี่ยต้องไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขแบบนี้นะสปอนเม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันสวยๆแบบนี้รูกลมรูเหลี่ยมรูรีต่างๆนะคะต้องอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้นะคะตัวทงตัวถังนะต้องไม่มีร่องรอยการบุบการบี้แต่อย่างใดเลยนะพี่ๆคันหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะคะต้องอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้นะต้องไม่มีร่องรอยการโป๊สีการพ่นสีแต่อย่างใดเลยพี่ๆดูได้เลยนะคะรถที่เพจยนต์ของเราทุกคันเราคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะมั่นใจได้เลยซื้อรถไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะถ้าตรวจเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะพี่ๆเอามาคืนได้เลยนะคะทางเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะฝากระโปรงนะคะรูกลมรูเหลี่ยมนะคะสปอตเมนอาร์ซีนต่างๆนะคะฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 22 เลขไมล์ 27,000 โลนะคะราคาอยู่ที่ 119,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง VVTi นะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ หรือ 1,197 ซีซีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้านั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ สนใจคันนี้รีบติดต่อได้เลย รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยค่ะพี่ไม่ต้องใช้คนค้ำยังไม่พอนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตมาว่ากันนะคะ มาหาลูกหมูบอกเลยช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ พี่ๆสนใจรีบติดต่อได้เลย 0930698581 นะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นฉ่ำๆให้พี่ๆแน่นอนนะคะ มีแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์toyotaให้เลย 1 ปีหรือ 20,000 โลนะคะครอบคลุม 128 รายการของตัวรถนะคะพร้อมประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะ ยังไม่พอวันรับรถลูกหมูมีน้ำมันให้อีก 2,000 บาทเลย ติดต่อจากช่อง YouTube นี้เท่านั้นได้โปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆแจ้งมาได้เลยนะ จะโทรมาหรือ add ไลน์มาก็ได้เบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้นนะคะ หรือสามารถแคปหน้าคลิปนี้นะคะ แล้วทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ พี่ๆได้โปรโมชั่นตามนี้ไปแน่นอนนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ยสามกลุ่มอาชีพนี้บอกเลยอนุมัติไวมากๆนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเครดิตนิดหน่อยก็ยังดีนะคะ หรือถ้าไม่มีเครดิตเลยนะคะ ขอแค่รายได้2เท่าของค่างวด มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ สามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ